นี่ทอดออกมาสวยงามมากเลยเห็นไหมชาวโลกสีสวยมาก เดี๋ยวเจ๊จะโรยเกลือเนาะ ใช้เกลือโรยพอประมาณนะไม่ต้องเยอะนะ แล้วเดี๋ยวเราจะ คลุกคลุกคลุกก่อน คลุกคลุก ให้มันเข้ากันนะไม่ต้องใช้เกลือเยอะนะ ไม่ชอบความเค็มนะ เอาแค่พอประมาณพอ สวัสดีชาวโลกทั้งหลายวันนี้เจ้ชวนทำเมนูอาหารว่างนะนี่เลย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดนะ เจ้มีสูตรเคล็ดไม่ลับมาฝากเพื่อนๆนะทอดยังไงให้กรอบอร่อยทอดยังไงให้เหลืองสวยและทอดยังไงให้สุกทั่วกันนะเคล็ดลับนี้ไม่ยากนะหลายๆคนอาจจะรู้แล้วล่ะแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะเจ๊ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะอยากรู้ว่าทำยังไงตามไปดูในคลิปกันเลย เจ๊ก็จะใช้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ซองนี้นะประมาณแปดร้อยกรัมอันนี้ซื้อมาจากแมคโครนะนี่เยอะนะ เม็ดสวยด้วยนี่ อืมเม็ดสวยๆเลยเนาะ หาซื้อได้ทั่วไปนะตามห้างสรรพสินค้านะหรือร้านเบเกอรี่ก็ได้นะเดี๋ยวเจ๊จะล้างน้ำนะ สักหนึ่งน้ำเนาะ ล้างสักหนึ่งน้ำนะใครจะล้างสองสามน้ำก็ได้หรือว่าล้างผ่านน้ำก็ได้นะได้หมดเลยนะ เคล็ดลับนี้ไม่ยากนะใครๆก็ทำได้นะเพื่อนๆ เวลาไปซื้อเขากินแพงนะได้นิดเดียวเองนะแต่ว่าวันนี้เราจะทอดแปดร้อยกรัมถือว่าเยอะมากเลยเกือบหนึ่งกิโลนะเนาะ บอกได้เลยว่าสูตรเนี้ยกรอบนานหอมนานอร่อยด้วยนะ ตอนนี้เสียงไม่ค่อยได้ยินเลยเพราะว่าฝนข้างนอกฝนตกหนักมากมืดตึ๊บเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยให้มันสะเด็ดน้ำเนาะเดี๋ยวจะไปทอดนะ เจ๊ก็จะใช้น้ำมันเยอะนิดนึงเพราะว่าจะทอดรอบเดียวนะใครจะใช้น้ำมันน้อยกว่านี้ก็ได้นะแล้วก็แบ่งทอดเป็นสองครั้งเนาะ เราจะค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะใช้ไฟอ่อนๆเนาะค่อยๆใช้ความร้อนทำให้มันค่อยๆสุกเนาะทั่วๆกันนะ เราจะไม่รอเราจะไม่รอน้ำมันร้อนนะเราจะเอาเม็ดมะม่วงเนี่ยใส่ลงไปเลยนะแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะค่อยๆคนมันไปเรื่อยๆนะ เว้นระยะได้นะแต่ว่าอย่าปล่อยนานนะเพราะว่าเดี๋ยวเม็ดมะม่วงมันจะไหม้เนาะ เปิดไฟอ่อนๆนะอย่าลืมนะเน้นไฟอ่อนๆเลยนะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะเพื่อให้น้ำมันมันค่อยๆร้อนและค่อยๆทำให้เม็ดมะม่วงมันสุกเนาะมันจะได้สุก ทั่วกันทุกเม็ดเนาะ นี่เริ่มหอมแล้วนะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนาะ ค่อยๆนะ คนไปเรื่อยๆ สูตรนี้นะ ถ้าเกิดใครได้ทำนะ บอกเลยว่าติดใจแน่นอน เมื่อก่อนก็ไม่รู้หรอกนะ พอดีมีเพื่อนเนาะ เป็นพ่อครัวอยู่ร้านอาหารนะ เขาบอกมานะ เราก็เลยเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะ อืม เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ย คือบางคนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะ ใช้เวลาในการทอดนิดนึงนะชาวโลก อย่ารีบร้อนนะ บอกเลย เดี๋ยวไม่อร่อยนะ เราต้องค่อยๆทอดไปเนาะ ใจเย็นๆนิดนึง รับรองว่าออกมาน่ากินแน่นอน กลิ่นเริ่มออกแล้วนะ บอกเลยว่าหอมมากนะ ถั่วมันจะค่อยๆสุกนะ เพื่อนๆอย่าใจร้อนนะ บอกเลยว่าใจเย็นๆนิดนึง รับรองออกมา สวยอร่อยกรอบหอมแน่นอนนะ ใจ ใจเย็นๆนะ อย่าใจร้อนนะ หอมมากเลย อืม อีกนิดนึง
โลเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้สองร้อยแปดสิบ
โลนึงอะนะ
ใช่เนี่ย อันนี้แปดร้อยกรัม เดี๋ยวเริ่มจะได้ที่แล้วนะ เห็นไหม เม็ดเหลืองสวยมาก สีเหลืองสวยมาก นี่ เหลืองสวยมากเลยเพื่อนๆดู อื้อหือ เหลืองสวยมาก หอมตลบอบอวนไปทั่วห้าง เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันเย็นแล้วโรยเกลือแล้วหาภาชนะใส่นะ เยอะมากเลยชาวโลกเห็นไหม อื้อหือ
ร้อยเป็นคนดีดิ
อะไรนะ
ร้อยเป็นคนดีดีกว่า
นี่ทอดออกมาสวยงามมากเลยเห็นไหมชาวโลก สีสวยมาก เดี๋ยวเจ๊จะโรยเกลือเนาะ ใช้เกลือโรยพอประมาณนะ ไม่ต้องเยอะนะ
โอ้ยน้องมัน
แล้วเดี๋ยวเราจะ
มาไม่ได้
คลุกคลุกคลุกก่อน คลุกคลุก ให้มันเข้ากันนะ ไม่ต้องใช้เกลือเยอะนะ ไม่ชอบความเค็มนะ เอาแค่พอประมาณพอ โอเค
บอกมันบอกว่าตัวก็เรื่อง
คลุกคลุกคลุก
เรื่องว่าไม่มีแบบ ไอ้นี่ไม่บอกพี่เขาอ่ะ เออพี่ฟ้าแบตเตอรี่อยู่ไหน
ฮะ โอเค ตักใส่ภาชนะที่มีฝาปิดนะ นี่มันจะได้คงความกรอบไว้นานๆเนาะ ความหอมได้แล้ว ความเหลืองได้แล้ว ความกรอบก็ได้แล้วนะ แต่เดี๋ยวเจ๊จะเอาออกมายำกินนะ ยำแบบแขกนะ นี่เก็บใส่ภาชนะนะ แต่ร้อยกรัมก็ถือว่าเยอะนะเพื่อนๆกินได้หลายจานเลยนะ เวลาไปซื้อนะ แปดสิบบาทนิดเดียวเองนะ อืม แล้วก็ปิดภาชนะให้เรียบร้อยนะ
ได้ยินแล้ว
นี่ นี่ โรยด้วยต้นหอมนะ แล้วถ้าเกิดว่ามีพริกซอยนะ จะอร่อยกว่านี้อีกนะชาวโลก นี่
เอาเหอะป้าบ้านแม่งไอ้เหี้ย กูมาตั้งแต่